คนไม่ ได้สร้างบุญสร้างกุศลพอพูดถึงเรื่องความตายนี่กลัวมากทีเดียว <coughs> สะดุ้งสะเทือนจิตใจ วันนั้นไม่สบายทั้งวันถ้าพูดถึงเรื่องความตายเพราะเราไม่มีอะไรแน่นอนตายแล้วเราจะไปไหนหาความแน่นอนในใจไม่มีเลย <coughs> ผู้นี้แหละผู้จะพาให้จม พาเจ้าของให้จมให้รีบแก้ไขดัดแปลงสร้างความดีงามใส่หัวใจเราอันเป็นแนวทางที่ถูกต้องเพื่อความสงบสุขเย็นใจเป็นสุคติ นั่นแหละที่หวังของเราเป็นที่เสวยของเราให้รีบสร้างเสียตั้งแต่บัดนี้ใจนี่เตรียมพร้อมที่จะ ไปเกิดใหม่ตลอดพอออกจากร่างนี้แล้วจะไปเกิดใหม่การเกิดใหม่ต้องมีเสบียงอันดีงามถ้ามีความดีงามก็เรียกว่ามีเสบียงอันดีเท่านั้นจะไปเกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมถ้าใครสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามกนั่นคือสร้างฟืนสร้างไฟใส่หัวใจตัวเอง เวลาตายแล้วก็จมไปลงในลงนรกนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ท่านทั้งหลายยึดไว้ไปเป็นหลักเกณฑ์พิจารณาเลือกเฟ้นคัดเลือกเจ้าของเสียตั้งแต่ยังเวลานี้ที่ยังไม่ตาย <coughs> เวลาตายแล้วจึงนิมนต์พระมากุศลธรรมมา อกุศลธรรมามันไม่มีความหมายอะไรนะ เรื่องกุศลให้คนอื่นมากุศล สวด ให้เราต้องสวดเราเองการให้ทานเป็นหน้าที่ของเรา ไม่อดอยากขาดแคลนแบ่งกินแบ่งทาน อันนี้จะแบ่งส่วนไหนส่วนไหนจะเก็บไว้เพื่อความจำเป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเพื่อเป็นหลักทรัพย์ภายในใจเอาให้เก็บ อันใดที่จะแบ่ง <coughs> ให้ทานเพื่อเป็นสมบัติของใจให้แบ่ง อย่าเป็นคนตนีทีเหนียว
จะอยู่จะกินจะใช้สอยฟุ้งเฟ้อหลงนี้มีเท่าไหร่ มันออกหมดออกหมดโกงลงไปหมดแต่เวลาความดีงามที่จะสร้างสู่ใจในการทำบุญให้ทานตนีถี่เหนียวไม่อยากให้ทานคนนี้จะตีบตันตันตูดในภพชาติของตนตั้งแต่บัดนี้ไป
ตายแล้วก็ไปอย่างนั้นล่ะ ไปอย่างทะเลทลายส่วนมากลงนรกนะคนไม่มีความดีงามภายในใจมักจะลงนรกจะมากต่อมากจากนั้นก็เป็นเปรตเป็นผีทุกอย่างที่มันจะเกิดจะเป็นไปด้วยกรรมชั่วของตัวเองนั่นแหละให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าทรงปรารถนาเป็นศาสดาเอกของโลกเพื่อรื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์บางพระองค์16อสงไขยบางพระองค์8อสงไขยบางพระองค์4อสงไขยล้วนแล้วตั้งแต่เพื่อสร้างบารมีมาที่จะขนหรือขนสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยลำดับจากนั้นเราเป็นสัตว์โลกเราจะยึดจะเกาะ